ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โรงเรียนไม่ใช่เพียงสถานที่สำหรับการเรียนรู้ แต่คือจุดเริ่มต้นของการหล่อหลอมคุณค่าและศักยภาพในตัวเรา เพราะเราเชื่อว่ากุลสตรีที่แท้จริง คือผู้ที่พร้อมก้าวเดินในโลกกว้างด้วยความสง่างาม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้ผลิตเยาวชนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม และประเทศชาติมากมาย เพื่อตอกย้ำที่มาของคุณภาพนักเรียน เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักโรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยกันค่ะ โรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัย เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2 ก่อตั้งขึ้นในวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2465 โดยมีคุณหญิงธนพานพิสิทธิ์ เป็นครูใหญ่คนแรก และได้อัญเชิญพระนามวีรกษัตรีมาเป็นชื่อของโรงเรียน จึงได้ชื่อว่า โรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัย ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2482 และได้กลายเป็นวันสถาปนาโรงเรียนตั้งแต่นั้นมา สมเด็จพระสุริโยทัย ทรงพระคชาธาน คือสัญลักษณ์ของโรงเรียน โดยใช้อักษรย่อว่า สท มีต้นชมพูพันทิพย์เป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน และมีพระพุทธสัมพันนีศรีสุริโยทัย เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคน เป็นเลิศวิชาการตามมาตรฐานสากล รักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน กอบความดีงาม สมเกียรติศักดิ์แห่งพระนามสมเด็จพระสุริโยทัย คือวิสัยทัศน์ที่เรามุ่งเน้น ภายใต้ปรัชญาที่ว่า วิชาจรณะสัมปันนา สาเศรษฐา ผู้รู้ดีและประพฤติดีเป็นผู้เจริญ โดยมีคติธรรมว่า ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ เสียสละ รับผิดชอบ ประกอบกรรมดี มีวินัย สีน้ำตาลชมพูคือสีประจำโรงเรียนที่สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าและอุดมการณ์ ดุจวีรกรรมของสมเด็จพระสุริโยทัย แต่ยังคงความอ่อนหวานแบบคุณธรรมของกุลสตรีไว้ด้วย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ช่วยให้การเรียนรู้เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา เน้นการเรียนภาษาอย่างเข้มข้น เสริมทักษะทั้งภาษาอังกฤษ และภาษาที่ 3 อย่างจีน ญี่ปุ่น เกาหลี สำหรับสายคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ แล้วก็มีห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย ให้นักเรียนได้ทำจริง เรียนรู้จริง พร้อมพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ด้านศิลปะ กีฬา และงานหัตถกรรม เพื่อส่งเสริมความละเอียดอ่อน ผ่านการแสดงผลงาน การแข่งขัน และการสร้างสรรค์งานศิลปะ ครูทุกคนดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ไม่ใช่แค่เรื่องการเรียน แต่รวมถึงเรื่องจิตใจเสมือนคนในครอบครัว และที่สำคัญ เราไม่ลืมที่จะปลูกฝังคุณธรรม มารยาท และวินัย เพื่อสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพทางด้านวิชาการ และจิตใจ การันตีด้วยรางวัลมากมายที่ได้รับมา โรงเรียนให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับแรก เรามีระบบความปลอดภัยที่ทันสมัย มั่นใจได้ว่า โรงเรียนของเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการเรียนรู้ของทุกคนแน่นอน
เพราะการเลือกสถานศึกษาไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเรียนให้จบ แต่คือการเลือกสภาพแวดล้อมที่ช่วยส่งเสริมและสร้างโอกาสที่ดีที่สุด
เรายังคงมุ่งพัฒนาเยาวชนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ พร้อมก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นใจ ด้วยการศึกษา ทักษะ และคุณธรรมอย่างยั่งยืน
เรียนอย่างมีความสุข
สร้างอนาคตได้อย่างมั่นใจ
พร้อมก้าวสู่โลกกว้างได้อย่างสง่างาม